สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ Canonical นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง นะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมา ซึ่งเราใช้ Excel ในการคำนวณหาค่า Canonical Correlation นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการใช้นะครับตัว ไอ บี เอ็ม SPSS คำนวณหาโดยวิธีที่ หนึ่ง นะครับ โดยใช้คำสั่งจาก MANOVA นะครับ สำหรับ Canonical Correlation ก็เป็นการหาความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้องของ สอง ชุดข้อมูลนะครับ จากการที่มีความสัมพันธ์เยอะๆ หลายๆ ตัวแปรนั้นนะแบ่งข้อมูลเป็น สอง ชุด แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลแทนตัวแปรนะครับทำให้ ความสัมพันธ์ที่มีมากมายนั้นลดเหลือในรูปแบบความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้และง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็สามารถใช้ SPSS ได้นะครับสำหรับข้อมูลที่ใช้ก็เป็นข้อมูลที่มีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับโดยปกตินี่เราจะมาดูที่ correlation matrix นะครับ และคำนวณหานะครับความสัมพันธ์ canonical correlation โดยลดรูปความสัมพันธ์ที่มีขนาดเยอะนะครับให้เหลือเพียงแค่มิติเดียวนะครับ แล้วจากนั้นคำนวณหา eigenvalue ซึ่งเราก็ได้นะครับ ตัวนี้คำนวณจาก Excel นะครับ ท่านใดสนใจก็ย้อนกลับไปดูหนึ่งคลิปนะครับ ที่เป็น canonical correlation ใน Excel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงการใช้ command ของตัว MANOVA ใน SPSS ในการวิเคราะห์ canonical correlation นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้คำสั่งง่ายๆ อย่างนี้นะครับ ในการรันนะครับ โปรแกรมซึ่งผลก็นะครับจะให้ผลการวิเคราะห์มานะครับ ซึ่งจะเห็นว่านะครับ canonical correlation ในการคำนวณที่เราคำนวณได้กับของตัวอะไรครับ กับของตัวนะครับ SPSS ก็ได้เท่ากันนะครับ ก็ได้เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมนาน่าจะจับคู่มาให้เห็นชัดๆนะนะครับ เพราะว่านะครับตัวที่เรานะครับ ตัวนี้ได้นะครับ จุดห้าสามเจ็ดนะครับ กับตัวรันดาได้เท่ากันนะครับ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ตัวข้อมูลนั้นผมก็จะใช้ข้อมูลชุดนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะรันด้วย syntax นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น syntax ที่ใช้งานง่ายนะนะครับ ก็นะครับพิมพ์คอม MANOVA แล้วก็ตามด้วยนะครับ y นะครับ y หนึ่ง y สอง with นะครับ แล้วก็ x หนึ่ง x สอง นะครับ ก็คือเราใช้นะครับสองตัวอย่างก็คือ x หนึ่ง x สอง y หนึ่ง y สอง นะครับ จากนั้นก็เขียน command สองบรรทัดที่เหลือเหมือนตัวนี้นะครับ แล้วก็รันนะครับง่ายๆนะครับ ซึ่งผลการวิเคราะห์ก็จะได้นะครับ MANOVA มานะครับ อันนี้เป็นผลของ MANOVA ที่รันเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้มานะครับ ซึ่งตัวที่เราโฟกัสอยู่คือตัวไหนครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ Canonical Correlation นะครับจุดห้าสามเจ็ดกับ R square อันนี้ก็คืออธิบายได้นะนะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับตัวข้อมูลที่เราคำนวณใน Excel นะนะครับ อ่านะครับ ผมคำนวณด้วยมือในคลิปที่แล้วนะครับ เรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ อ่าตรงนี้นะนะครับ ขอบีบหน้าต่างให้มันเล็กหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับ อ่า ข้างบนนะครับ เรามีพื้นที่เยอะก็บีบลง จะเห็นว่า Canonical Correlation ผมได้เท่ากันเลยนะได้เท่าเลยนะเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้เป๊ะเลยนะครับอ่าดังนั้นนะครับอ่าเราก็นะอยากรู้ก็ลองคำนวณด้วย Excel นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้วิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะก็รันใน SPSS โดยใช้ MANOVA syntax นะครับ ในข้อความเมื่อกี้เราก็จะสามารถรันนะครับ Canonical Correlation ได้ง่ายดายนะครับ เพียงไม่กี่นาที แต่ถ้าคำนวณด้วย Correlation ก็อาจจะปาเข้าไปสัก สิบห้า นาทีนะครับ หรือ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็อาจจะมีนะความผิดพลาดเรื่องเครื่องหมายบวกลบนะครับ อันนี้ต้องเช็คดีๆ เพราะว่า นะครับมันต้อง invert matrix นะ invert matrix แล้วก็คำนวณหาตัว eigenvalue ที่จะมาคำนวณหาตัว อะไรครับ lambda นะครับ ก็แนะนำให้เรียนทั้ง สอง วิธีนะ จะได้สนุกดีนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ